ประเด็นไหนบ้างที่น่าจะต้องพูดมากที่สุด
ความล้มเหลว ในมุมมองที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่เกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจ เพราะต้องบอกว่า ความคาดหวังของประชาชนหลังจากผ่านมาสองปีเนี่ย ก็คือเศรษฐกิจมันจะต้องดีขึ้น สองเนี่ยมองยาวกว่านั้น ก็คือตัวโครงสร้างต่างๆที่มันแทบไม่มีการแก้ไข นะครับซึ่งมันน่าจะเป็นตัวที่ มีความกระตือรือร้นเร่งด่วนมากกว่านี้แต่ว่ามันไม่มีทิศทางที่ชัดเจนสิ่งที่มีการนำเสนอออกมาเนี่ย มักจะเป็นเรื่องของโครงการคริปโต คาสิโน นะครับอย่างนี้เป็นต้นซึ่งมันไม่น่าจะใช่คำตอบ สำหรับเศรษฐกิจของไทยใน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 ปัจจุบันนะครับ พอนอกจากเรื่องเศรษฐกิจแล้วแน่นอนที่สุดเนี่ยปัญหาเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย
อืม
นะครับจะเป็นกรณีชั้นสิบสี่จะเป็นอะไรที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันตอนนี้ก็คือการห้ำหั่นกันระหว่างนักการเมืองด้วยกันเองโดยอาศัยเรื่องของการใช้ อำนาจทางกฎหมายขององค์กรนั้นองค์กรนี้ มีแต่จะบั่นทอนความเชื่อมั่นของประเทศด้วยบั่นทอนความเชื่อมั่นของกระบวนการยุติธรรมด้วย ก็คงต้องนำเสนอให้มันชัดเจนตรงนี้
ความน่าเชื่อถือของไทยในบรรดา นานาประเทศที่ลดต่ำลง แม้กระทั่งเพื่อนบ้านขณะนี้ก็ไม่เกรงใจ ไม่ว่าจะเป็นเขมรไม่ว่าจะเป็นเมียนมา ดูแล้วก็ มีเหตุการณ์อะไร
ก็จริงๆกลับมาเรื่องการบังคับใช้กฎหมายด้วยแล้วว่ามีผลประโยชน์อะไรเข้าไปเกี่ยวข้องหรือมีอุปสรรคปัญหาอะไรจึงไม่ดำเนินการให้เด็ดขาดจนกระทั่ง เราเห็นบทบาทของต่างประเทศที่พูดง่ายๆคือต้องเข้ามากดดันหรือแม้กระทั่งมาลงมือ เอ่อค่อนข้างชัดเจน
กรณีอุยกูร์ก็จะเห็นอย่างชัดเจนว่า สิ่งที่ทำไปเนี่ยมันถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกต่างชาติเข้ามากดดันอย่างมาก
ครับ
อันนี้อันนี้ควรจะต้องอภิปรายด้วยไหมครับ
ก็ก็ควรจะมีการนำเสนอนะครับว่าทำไมรัฐบาลถึง ดำเนินการในรูปแบบที่ได้ทำไป นะครับเอาละฝ่ายหนึ่งอาจจะบอกว่า ไม่แปลกนะครับถ้าจะจะส่งคืนให้กับประเทศจีน แต่ที่น่าข้องใจเพราะว่าผมดูจากคำชี้แจงของกระทรวงการต่างประเทศเองเนี่ย ก็บอกว่าจีนเนี่ยเคยทำหนังสือมา ยินยอมพร้อมใจให้ไทยเนี่ย แถลงข่าวอะไรต่างๆแต่ว่าตอนดำเนินการครั้งแรกอ่ะ ทำไมทำเสมือนกับว่าพยายามที่จะงุบงิบ นะฮะทำไม่ได้ มาสร้างความเข้าใจก่อน จึงทำให้คนคลางแคลงใจว่าอ้าว สรุปเขาสมัครใจไหมอะไรไหมนะครับส่วนตอนนี้ก็คงอยู่ที่การไป ทำให้เกิดความโปร่งใสว่าบุคคลที่กลับไปแล้ว นะครับไม่ได้เจอกับภาวะอันตรายอะไรกันนี่ก็ต้องว่าไปแต่ยังไงก็มีคำถามอยู่ว่าตอนแรกที่ทำเนี่ยตีสองอะไรนะเอาอะไรมาปิดอะไรต่างๆเนี่ยมันเพราะอะไรถ้าหากว่ามั่นใจตั้งแต่ต้น แล้วจีนก็ยินยอม ที่จะให้มีการแถลงข่าวเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่าง
น่าแปลกใจไหมครับคนไทยที่ถูกเรือประมงที่ถูกจับไปที่ระนอง
ครับ
บัดนี้ก็ยังไม่ได้คืน
ก็อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นที่อภิปรายได้อยู่แล้วครับ
เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเราไม่มีน้ำหนักอะไรเลยกับเพื่อนบ้าน
ครับ
แล้วก็พูดซะเป็นมั่นเป็นเหมาะว่า รอนิดเดียวเดี๋ยวเขาก็จะส่งกลับมา
แต่สิ่งเหล่านี้ก็แน่นอนแหละครับ สามารถที่จะลงลึกในรายละเอียดเป็นเรื่องเป็นเรื่องได้แต่ในภาพรวมอย่างที่ผมบอกคือ ความล้มเหลวของการกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่ตัวเลขยังไม่เป็นที่น่าพอใจ การไม่แก้โครงสร้างแล้วก็เนี่ยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการบังคับใช้กฎหมายกระบวนการยุติธรรมทั้งหมด รวมไปถึงการทุจริตคอร์รัปชันแน่นอนน่าจะเป็นจุดหลักซึ่งบางเรื่องก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างประเทศด้วย
และความล้มเหลวในเรื่องสังคม
ครับ
ดูว่าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจโดยการที่ไม่สนใจปัญหาสังคมเลย การพนันออนไลน์ก็จะเอาขึ้นมาถูกกฎหมาย สุรายาสูบ ก็จะดูปล่อยให้เสรีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แม้กระทั่ง เดี๋ยวนี้ที่เรียกว่าสูบอะไรนะครับไม่ใช่ไม่ใช่บุหรี่แต่บุหรี่ไฟฟ้าก็ดี
บุหรี่ไฟฟ้า ครับ
ดูแล้วเนี่ยไม่ได้สนใจจะเอาจริงตรงนี้แต่สนใจแต่ประเด็นในเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวผลกระทบทางสังคมที่อยู่มหาศาลเลย
คือพูดได้นะครับเพียงแต่ผมมองในมุมมองที่ว่าหลายเรื่องเนี่ยมันยังไม่ชัดเจน นะครับอย่างสมมติอาจารย์พูดเรื่องสุราเนี่ยนะเพราะว่านายกก็ไปปรารภว่าเอ๊ะจะไปยกเลิกไอ้
เวลา
เวลการห้ามขายเวลานั้นเวลานี้หรือวันนั้นวันนี้เนี่ยแต่ความจริงนายกคนนี้ ลงนาม ในกฎ ที่มาห้ามขายในวันสำคัญทางศาสนาด้วยตัวเองไปแล้วรอบนึง นะครับมันก็เลยตอบยากนะครับคือบางเรื่องเนี่ยพอมันยังไม่ชัดเจนว่ารัฐบาลตกลงจะทำอะไรอย่างไร นะครับเพราะจริงๆสำหรับผมเนี่ยเรื่องพนันออนไลน์เนี่ยอันตรายกว่าคาสิโนเยอะ แต่ด้วยความไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่ได้อยู่ในนโยบายมั้งครับผมเข้าใจไม่ได้อยู่ในนโยบาย
ไม่มีครับครับ
นะครับแล้วก็บังเอิญตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยบางทีการอภิปรายไปก่อน มันก็อภิปรายยากเพราะรัฐบาลก็สามารถตอบได้ว่ายังไม่ได้ทำกำลังศึกษาข้อดีข้อเสียแล้วก็อะไรต่างๆเมื่อทำแล้วก็คือมันก็จะที่พูดเนี่ยไม่ได้บอกว่าใครถูกใครผิดแต่ผมคิดว่าการอภิปรายที่มีน้ำหนักโดยเฉพาะการอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ใช่การอภิปรายทั่วไปหรือการอภิปรายนโยบายเนี่ย ต้องมุ่งไปสู่การกระทำ หรือการละเว้นการกระทำที่เห็นได้ชัดแล้วว่าส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อประเทศยังไง
แต่ประเด็นสังคมที่ผมพูดเนี่ยฝ่ายค้านจะมีน้ำหนักในการอภิปรายหรือเปล่า เพราะว่าฝ่ายค้านเองก็ดูจะ สุราก็อยากจะให้เสรี
คือ
ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการพนันก็ดีก็มีมีซุ้มเสียงออกมาในเรื่องบ่อนการพนัน
คือคือประเด็นพวกนี้สงสัยอาจารย์ต้องเป็นคนอภิปรายฝ่ายค้าน เราเรา เราไปตั้งโจทย์แทนฝ่ายค้านไม่ได้เพราะหลายเรื่องฝ่ายค้านเขาก็อาจจะคิด
แบบนั้น
ไม่เหมือนกับเรา นะครับหรือเขาคิด ในกรอบอื่นๆอย่างที่ผมบอกไงครับว่านี่ยกตัวอย่างเรื่องกรณีองค์กรอิสระ เช่นเดียวกันหลายเรื่องที่ผิดกฎหมายเนี่ยบังเอิญฝ่ายค้านชุดนี้ก็มักจะพูดเสมอว่าชอบ แนวทางแนวคิดที่บอกเอาทุกอย่างที่มันอยู่ใต้ดินขึ้นมาบนดิน เพราะฉะนั้นเขาก็จะ ไม่สามารถที่จะอภิปรายเรื่องพวกนี้ได้โดยที่ไม่ขัดกับความเชื่อเขาหรือไม่ถูกย้อนกลับว่าอ้าวก็คุณก็สนับสนุนไม่ใช่หรือ
ก็ถ้าคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกก็อาจจะเตรียมย้อนกลับได้ไหมว่าคุณเองก็สนับสนุนแบบนี้ไม่ใช่หรือ
แต่มันก็นั่นแหละครับคือคืออย่างที่บอกว่าเอ่อเรา ติดตามการอภิปรายเนี่ยเราก็คงต้อง ติดตามตามโจทย์ที่ฝ่ายค้านเป็นคนตั้งขึ้น แล้วก็ต้องสัมพันธ์กับสิ่งที่รัฐบาลทำจริง